อะฮือกับผมคือเงียบสงบอาฮะ <laughs> ผมมาแล้วครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity Five กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมอันนี้กัน <laughs> เราจะมารีวิว skin เงียบสงบของโจเซฟนั่นเองนะครับผมดูดิ ผมออร่าทองอย่างเท่ คือเหมือนเป็นการแบบว่า skin ที่สวยที่สุดมั้งนะ รองจากอัสราเอล คือสวยมากเลยอะดูดิ เออ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นตัวนี้กัน ไม่รู้ว่าเราจะฆ่าเก็บสีได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเนี่ย ผมขอโชว์ดาบก่อนนะครับ ไม่ต้องโชว์ได้ไหมอะโจเซฟ เลิกโชว์ได้แล้ว เอ๊ะจะมีใครมาอยู่ในห้องเรามั่งไหมนะ โอ้โห เจอแพทริเซีย เจอเก๋ เจอจิตรกรกับน้องไม้เหรอ โอ้โห แพทริเซียสองตัวมึงบ้าหรือเปล่า โอ้ เปลี่ยนตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ เออ เปลี่ยนตัวแล้ว โอ้โห เล่นเป็นหมอ กูโดนป่วนยกตีแน่ และดู map ที่เราได้ สวนสนุกทานแสงจันทร์ โอ้โห มึงจะเอาหมอมาสองตัว ชิบหายแล้วไง โอ้ย ฉันต้องแพ้แน่ๆเลยตานี้เนี่ย แมปก็กว้างชิบหาย เฮ้ย และแล้วเราก็มาอยู่ในสวนสนุกทานแสงจันทร์อ่าฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราขอถ่ายรูปกันไว้ก่อนนะ นี่แน่ ชิงชอง อ่า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนั้น มันต้องมีคนปั่นสักที่หนึ่งน่า เอ๊ะอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อีพวกเดออ้าว เจอคนด้วยประเด็น โอ้ my god อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่แน่โดนฟันไปเลยหนึ่ง อี เอ แล้วก็โดนไปอีกหนึ่ง อี เอ นี่แน่โดนไปแล้วหนึ่ง อี เอ มานี่เลยครับผมฮันแน่ มีคนกำลังจะปั่นใช่ไหมน่ะ ขอจับนั่งกันก่อนดีกว่า ทำไมตรงนี้หูเด้งวะ หูเด้งเด้ง แสดงว่า อ้าว มีคนใช่ไหมเนี่ยแถวนี้ มันมีคนนะเนี่ย อืม หูมันเด้งนะเนี่ยแถวเนี้ย อีควาย อยู่ตรงไหนเนี่ยโผล่หัวมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เหมือนมีคนอยู่ในนั้นนั่นไงว่าละอ่าสวัสดีครับหมอ คิดจะจุ๊บผมในกล้องสินะเนี่ย เออโอ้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 ทำไมมันกระตุกวะทำไมมันกระตุก งง เฮ้ย อีเวนอ่าติดติ่งแล้วสินะ โอ้โห อยู่ตรงนี้กันเต็มเลย อยากเจอเหลือเกิน ขอตีหมอสักทีหนึ่งได้ไหมฮะแล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง มายืนฉีดอะไรกันตรงนี้นะ มาเลย ในที่สุดเราก็ได้สักคนหนึ่งแล้วนะครับผมอะอะไรมึงมาทำไม มาทำไม มาทำไม อย่านะครับผม อย่านะ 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 ตีสั้นเกิน อ้าว อู้ชิบหายแล้วไงอื ไปเร่งเฟสหมอจนได้แน่ ได้ ไปเร่งเฟสหมอใช่ไหมเฮ้อคิดจะเร่งเฟสหมอใช่ไหม โดนตีโอ้ยห่าโดนตีโดนตีเอาอีเวนเอา what the hell ทำไมตีไม่โดนล่ะโดดมาสิอ่าโดดมาแล้ว นี่ในอีเวนล้มไปเลยหนึ่ง อี เอ อ่าตอนนี้นายก็ล้มไปแล้วสินะ <laughs> คิดจะมาเร่งเฟสเหรอไม่มีทางหรอก มา จับนั่งก่อนเลยหนึ่ง อี เอ แล้วก็ ตีรวงจันทร์ไปอีกรอบหนึ่งอ่าอ่าอ่าเปิดวางเกิด นี่เนี่ยอีเวนโดนตบไปหนึ่งที อ่า ยังไงครับผมหมอ หนีไม่พ้นอุ๊ยอีห่าโดนไม่เจ็บ ยังไงอ่ากูมองก็ได้ครับผมมองก็ได้มองก็ได้มองก็ได้อ่าโดนพับไม้แน่เลยกูอือเฮือ โดนพับไม้คิดว่าจะรอดงั้นเหรอฮะ ไม่มีทางหรอกยังไงมึง ยังไงอ้าวติดติ่งด้วยติดติ่งด้วย นี่แน่เอาตีไม่โดน What the hell ตีไม่โดนเฮ้ยโดนโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะจังหวะนี้จุดจุดนี้ต้องโดนแล้วมา ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเอาเธอไปนั่งแล้วสินะ มานั่งกันเลยดีกว่า เออมีรอยตีนอยู่ตรงนี้แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้แน่นอน ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แป๊บหนึ่ง พังไปก่อนครับผมไม่ให้เล่น มันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนเลย อยู่ที่ไหนนะอ้าวนี่แน่มาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ยังไม่เนียนเลยนะครับผมไม่เนียนเลย มานี่เลยครับ <laughs> เราจะมากินขนมปังกันดีกว่านะ <laughs> สกินของฉันสวยไหมล่ะไม่สวยหรอกอีเวนโอ้ไม่สวยหรอกอีเวนงั้นเหรอได้โอ้โหทำไมมันไกลจังเลยปะเก้าอี้วางไว้ก่อนก็ได้วะมา นี่แน่ นี่ถ่ายรูปไว้ก่อนครับผมไม่ปั่นกันเลยเนี่ยตี้นี้ตี้นี้ไม่ปั่นกันเลยเหรอฮะ งง นี่แน่พังก่อนครับผมหนึ่ง อี เอ พังอีกรอบนึงเดี๋ยวให้อีนางนักบวชหญิงมันลุกเองเนาะลุกเองลุกเอง อ่าเราจะเอามามาเอาจิตรกรดีกว่า ไหนจะไปไหนลันโปนายหนีฉันไม่พ้นหรอกนะลันโปนายหนีฉันไม่ พ้นหรอกนี่แน่ล้มไปซะหนึ่ง อี เอ ไป นี่แน่เรียบร้อยเธอมานั่งตรงนี้ได้แล้วนะ ฉันจะให้เธอนั่งตรงนี้เข้าใจไหม เออปล่อยผมไปเถอะนะครับไม่ปล่อยครับผมอีเวนโดนไปซะมึง อ่ามีคนติดติ่งในประเด็นตรงนั้น ยังไง ยังไงจะมาช่วยไหมหมอ อ้าว what the hell อ้าว อ่าจะอ้อมมาสิอ้อมมาละสิจะอ้อมมาละสิ ยังไงครับไม่ฮิวข้างในไม่ฮิวร่างเงาตัวเองโดนติดติ่งนะโดนติดติ่งนะครับโดนติดติ่งนะครับโดนติดติ่งนะครับเอาอีห่าตีไม่โดน What the hell ตีไม่โดน ตีไม่โดนโอ้โหบล็อกกันเก่งเวอร์บล็อกกันเก่งนักใช่ไหมได้เดี๋ยวกูเอามึงก่อนเลยอีรันโป เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอยู่ที่ไหนเนี่ย ต้องอ้อมก่อนครับผมเดินก็ช้าช้าขาก็สั้น เอ๊ลันโปอ้าวมึงอ้อมไปทางนั้นสินะ ได้ชอบเล่นอ้อมนะใช่ไหมอะไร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 วาดรูปวาดรูปปัญญาอ่อนมาก โห แม่งไล่บล็อกกันเลยว่ะ <laughs> ไล่บล็อกกันเก่งงงอันนี้ก็บังเกินออกไป บังเก่งยังไงมึงยังไงยังไงยังไง นี่เนี่ยโอ๊ยตีไม่โดนวัด ตีไม่โดน นี่เนี่ยโอ๊ยตีไม่โดนโอ้โหไอ้ข้อความนี่ก็เด้งเหลือเกินมึงโดนอุ้ย อะไรเนี่ยฉันตีอะไรของฉันเนี่ยงงมากงงมากๆเลยงงมากๆเลยอันนี้ก็ฮิวกันฮิวกันเก่งนี่เนี่ยล้มไปซะหนึ่ง อี เอ อะไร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 ไม่ให้วาร์ปครับผมไม่ให้วาร์ปไม่ให้วาร์ปอะไรทั้งนั้น เออหมออยู่ตรงนั้นสินะได้เดี๋ยวก่อนนะหมอเดี๋ยวโดนแน่เจอแน่นี่แน่นี่ไปก่อนหนึ่ง อี เอ อะไรหมอคิดจะฮิวเพื่อนคิดจะฮิวเพื่อนไม่ให้ฮิวไม่ให้ฮิวฮิวทำไมปัญญาอ่อนยังไงมึง ยังไงมึงหืมหืมหืมยังไง หนียันเหรอคิดจะหนีเหรอฮะหนีผมไม่พ้นหรอกนะหมอเธอหนีไม่ไม่พ้นหรอกนะอีเวนนี่เนี่ยโอ้ยตีไม่โดนอุ้ยอีนั่นจวนช่วยไปแล้วว่ะชิบหายอุ้ยอะไรเนี่ย hitbox มหัศจรรย์เวอร์ นี่เนี่ยอีเวนล้มไปซะหนึ่ง อี เอ อะไรอะอีพวกนั้นทำอะไรกันอะงง อะไรกันครับทำอะไรกันครับตรงนั้นน่ะ เอ น่าจะไปฮิวกันแล้วแหละมั้งดูทรง โอเคนั่งลงไปก่อนนะครับผมนั่งลงไปก่อนอ่าถ่ายรูปกันหน่อยหนึ่ง อี เอ กรอบรูปคืออีกล้องถ่ายรูปคือมันสวยดีนะมันเป็นรูปเหมือนเหมือนเป็นดงเป็นดาบเสียบเอาไว้อะ ใช่ไหมวะไม่รู้ดิมั่ว <laughs> มั่วเกิน อยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ นายอยู่ที่ไหน มันหายหัวไปไหนกันหมดวะ อ้ามาช่วยกันเก่งได้เลยครับผมชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันใช่ไหมได้ นี่แน่โดนไปเลยหนึ่ง อี เอ มึงยังไม่ทันได้นั่งสินะมา มึงได้นั่งแน่รอบนี้ มาเลยครับผม โดนนั่งแน่ๆแกต้องโดนนั่งแน่ๆปล่อยอีพวกนั้นมันฮิวกันไปเนาะเพราะว่าเราก็จะอ่า จับอีพวกนี้นั่ง ตี้นี้น่าจะเป็นตี้ป่วนนะดูทรงเอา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 อะไรอะไร อะไรอะไร อะไรจะทำอะไรนะลันโปนายทำอะไรไม่ได้หรอกนะนายทำอะไรไม่ได้หรอกนะนายทำอะไรไม่ได้หรอกนะโดนไปดีหนึ่งที เออหมอน่าจะล้มแล้วนะครับผมรอบนี้โอเคหมดเวลาจนได้นี่ไงล้มเลย <laughs> หมดเวลาจนได้ล้มเลย อะไรเนี่ยมาปรุงมาป่วนอะไรนักหนาเนี่ยงงเออออกไป เฮ้ย จับนั่งแม่ง นี่แน่หมอ นั่งไปแล้วนะครับผมหนึ่ง อี เอ พังก่อนอีเวนนี่แน่โดนตบไปเลยหนึ่งที อ้าวช่วยหมอเหรองั้นผมเอาหมอก่อนนะครับผมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีการใช้บงใช้บิงด้วยโอ้ยใช้ปลอกแขนใช้ปลอกแขนได้มั่วมาก อะไรเนี่ยหมอคิดจะอ้อมกับผมงั้นเหรอฮะผมไม่ให้คุณอ้อมหรอกนะครับผมไม่ให้คุณอ้อมหรอก เน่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 นี่เนี่ยจ้าเอ๋หมอเอาเฮียตีไม่โดนเอ้ยหมอหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อะไรของมึงเนี่ยนี่เนี่ยอีเวนเอาอะไรเนี่ยโคตรมั่วเลย <laughs> โคตรมั่วเลยตะกี้นี้ โอ้ยกูไม่ชงไม่ใช้ก็ได้วะ อยู่ไหนวะเนี่ย มานี่คิดจะอ้อมกับผมใช่ไหมได้คิดจะเล่นม้าหมุนกับผมใช่ไหม ได้เลย นี่ในอีเวนโดนไปซะหนึ่งทีอ่าในที่สุดคุณก็บินแล้วสินะคุณหมอไปเราไปนั่งตรงนู้นกันหน่อยดีกว่าอ่าอีพวกนั้นหิวกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่าน้องติดติ่งเนาะติดติ่งทั้งคู่เลย หรือเปล่าวะ จับนั่งไปเลยครับผมคุณหมอบินแล้วตัวต่อไปน่าจะเป็นนักบวชหญิงหรือไม่ก็รันโปอ้าวหูเด้งด้วยตรงนี้แสดงว่าอยู่กันตรงนี้สินะ เออฮิวต่อหน้าต่อตาฉันด้วยฮิวต่อหน้าต่อตา ได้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 ชอบนักใช่ไหมได้นี่เนี่ยถ่ายรูปไว้ก่อนเลยหนึ่ง อี เอ แล้วก็เข้ารูปกันแบบสวยๆ อ่า นายหนีฉันไม่พ้นหรอกนะเพราะว่าฉันจะตีร่างเงานายอยู่ที่ไหนเนี่ยอ่ารันโปนี่นะ โดนไปเลยหนึ่ง อี เอ นี่แน่โดนไปซะ <laughs> โอเค รายต่อไปก็เป็นนักบวช หญิงคนสวย นักบวชหญิงคนสวยไปซะนอนไปเลยนอนไปเลยนั่งลงไปเลยอ่าลงไปเลยครับผมล้มกันให้หมดล้มกันให้หมดตี้ เอ แต่หูมันเด้งนะนั่นไงมีคนมาช่วยแล้วจริงด้วยไม่ให้ช่วยครับผมผมก็จะติคุณติดติ่งอย่างนี้ยังไงคุณน่าจะล้มนะคุณนักบวชหญิงคุณล้มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ยังไงมึงอะไร ยังไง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 คิดจะช่วยใช่ไหม อ่าตอนนี้ก็เหลือแค่รันโปคนเดียวแล้วสินะรันโปก็น่าจะล้มแล้วล่ะในอีกห้าสี่สามสองหนึ่ง นั่นไงล้มกันหมดเลยจริงด้วย <laughs> ล้มกันหมดไปแล้วสินะเออเอานักบวชหญิงไปนั่งก่อนดีกว่านี่เนี่ยนั่งไปก่อนเลยนะครับ มา นั่งลงไปเลยครับนี่แน่ ว่าแต่อีรันโปมึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมึงล้มอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจอเลยล่าสุดคือผมเดินหาเซอร์ไม่เจอนะครับผม แย่แล้วไงแย่แล้วไงแย่แล้วไงมึงไปล้มอยู่ตรงไหนเนี่ยรันโป ฮะ อ้าวนางใช้ลูกเองไปแล้วด้วยแต่ว่าใช้ลูกเองไปก็เท่านั้นแหละครับผมเพราะว่า เครื่องยังไม่ได้ปั่นเลยนะครับผมไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น เอ ถ้าเป็นรันโป ถ้าเป็นผมนะ ผมน่าจะเดินมาตรงนี้ ใช่ไหม อยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า อยู่ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะ รันโป นายอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ากูหาเซิร์ฟไม่เจออะ โอเค งั้นฉันถ่ายรูปก่อนก็แล้วกันนะ นี่เนี่ยถ่ายรูปไปก่อนเลยหนึ่ง อี เอ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันหานายไม่เจอเลยนะรันโป มึงปั่นกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ อ้าว หูเด้ง อันนั้นเด้งสินะ ได้ อ้าว แล้วกูวับ โอ้โห <laughs> โคตรเด๋อเลยอีห่า โคตรเด๋อ โอ้โห โอ้โห <laughs> อะไรของกูเนี่ย โคตรเด๋อเลยเมื่อกี้ เอ้ย รอฉันด้วยนะแป๊บนึง เดี๋ยวฉันจะมาหาแป๊บนึงนะ <laughs> อ่า นายอยู่ตรงนั้นสินะ ใช่ไหม อ๋อ น่าจะมาทางนี้เนาะ ใช่ไหมวะ หู เออ ไออีกามันเด้งอะตรงเนี้ย หูเด้งไหมตรงนี้ อ้าว หูเด้งด้วยตรงนี้ แสดงว่านายอยู่ตรงนั้น นั่นไง อีกามันเด้งหัวนายน่ะ เออ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะ อุ้ย ฮิวกันเสร็จแล้วสินะเนี่ย แหมมีการกดอีโมด กดอีโมด กดอีโมดเหรอ กดอีโมด กดอีโมดใส่นี่คือมันหยามหน้ามาก โอเค ฉันพังไม้ก่อนนะ <laughs> นี่แน่ มานี่เลย ฉันจะพานายไปนั่ง อ้าว กดยอมแพ้ไปแล้วเหรอ กดยอมแพ้เฉย อุ้ย กดยอมแพ้ไปเลย ยอมแพ้ไปเลย นั่นแหละมาป่วน ไม่ยอมปั่นสักที <laughs> โคตรป่วนเลยอีเว เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่ากับ skin ของช่างภาพเงียบสงบนะครับผมโจเซฟ skin นี้คือแบบหล่อมากเลยนะ เอาจริงหล่อโคตรๆโอเคครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยเนาะไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย มึงเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ